พื้นที่นิดเดียว แต่ว่า นะครับพี่น้องเราผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เราเอามาทำได้นักเรียนดูนะ เอาพอขอแนะนำก่อนนะครับนักเรียนเดี๋ยวมาทำความเคารพนะครับนี่คนที่กำลังถ่ายรูปเราเนี่ยนะครับชื่อเด็กหญิงจินตนา นามสกุลเดิมธรรมจันทร์นี่สวัสดีครับก่อนครับอ่าสวัสดีครับลูก อืม ปสอนนะครับปสอนเนี่ยชั้นป สี่ ป ห้า ป หกที่โรงเรียนวัดโคกเจริญ ปเคยอยู่โรงเรียนวัดโคกเจริญนะครับ ปก็สอนนักเรียนคนนี้ นะครับนักเรียนคนนี้ในวันนี้ชื่อจินตนาของภูลนามสกุลของภูลเนาะอ่ามีลูกกี่คนแล้วลูก คนเดียวนะฮะ นะครับ
มีเลี้ยงหมู แล้วก็มีเลี้ยงโคแล้วก็มีเลี้ยงปลาค่ะบ่อปลาจะอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ แล้วก็ที่เริ่มทำใหม่ล่าสุดเนี่ยก็คือการเลี้ยงหนูค่ะ ซึ่งเราเอาแม่พันธุ์ตัวผู้มาสองตัว แล้วก็มีตัวผู้อีกตัวตัวเมียประมาณสี่ตัว เป็นหอมแดงค่ะหอมแดงที่เราเลือกใช้จะเป็นพันธุ์สายพันธุ์ลับแลนะคะซึ่งสายพันธุ์ลับแลเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ที่ ของกวางตุ้งนะคะ ปุ๋ยที่ให้ก็เป็นปุ๋ยขี้วัวแล้วก็ปุ๋ย ของสุกรเช่นเดียวกันค่ะคะน้านี่ก็เหมือนกันค่ะคะน้านี่จะดูแลยากหน่อยเพราะว่าเขาจะเป็นพืชที่แบบว่า อดมีความอดทนน้อยค่ะแดดเกินไปก็ไม่ได้ฝนเยอะเกินไปก็ไม่ได้อากาศร้อนเกินไปก็ไม่ได้ก็คือรากเขาจะเน่าเหี่ยวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ผ้าใบนะคะกันกันแสง ยู วี ให้เขาผ้าใบที่เราใช้นะคะจะเป็นตัวนี้จะเป็น ผ้าที่กรองแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะตัวนู้นจะเป็นผ้ากรองแสงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็คือที่เน้นใช้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่กรองแสงมากหน่อยก็เพื่อปลูกผักชีค่ะเพราะว่าผักชีเขาจะไม่ค่อยชอบแดดร้อนแล้วก็ไม่ค่อยชอบฝนเท่าไหร่ เราก็ต้องเน้นทางนู้นให้มันมากหน่อยก็คือ แปดสิบ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ ฝั่งนู้นนะคะจะเป็นผักบุ้งค่ะผักบุ้งจะเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ง่ายค่ะแล้วก็ตลาดเนี่ยต้องการมากซึ่งปัจจุบันตอนนี้ผักบุ้งกิโลละประมาณยี่สิบบาทถึงยี่สิบห้าบาทค่ะ คือเราจำหน่ายเป็นกิโลนะคะแล้วก็มีพืชผักแบบบ้านๆของเราค่ะผักออมค่ะตัวนี้ก็จำหน่ายได้ค่ะตัดขายได้ค่ะแต่ว่าอันนี้เพิ่งเพิ่งทดลองปลูก ก็เลยยังไม่ค่อยแบบว่ามีเยอะเท่าไหร่
ผักบุ้งนี่ผักบุ้งเราต้องเอาเมล็ดมาแช่น้ำแช่อะไรก่อนไหม
เอ่อถ้าเป็นในช่วงฤดูฝนเนี่ยคือหว่านลงไปได้เลยค่ะไม่จำเป็นต้องแช่น้ำแต่ว่าถ้าเป็นฤดูร้อนเนี่ยก็คือแนะนำว่าให้แช่น้ำไว้ก่อน
แช่น้ำ
เอ่อปกติเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ
นี่คือการอยู่อย่างพอเพียง พอเพียง อ่า สวัสดีไหม สวัสดีครับอ่า
ดุกแน่นอน ลูกยักษ์ลูกยักษ์